เกมภาคใหม่ที่ไม่เคยชนะภาคเก่าได้เลย ดูปกคลิปก็รู้แล้วผมพูดถึงเกมอะไร Battlefield 2042 นั่นเองครับ สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่อง Battlefield 2042 กันอีกแล้วนะ ซึ่งเรียกได้ว่าผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่มาพูดเรื่องนี้ได้เพราะอะไรเพราะเล่นฮะ เล่นด้วยตัวเองมาตลอดนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำคลิปไปแล้วนะเรื่องวิบากกรรมนะครับที่ผ่านมาหลายๆคนก็ต่างชื่นชอบแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็ยกให้ภาค V เนี่ยหรือว่าภาค 5 นะครับสำหรับ Battlefield เนี่ยเป็นภาคที่ดีที่สุดในตอนนี้นะถ้าเทียบกับภาค 2042 นะคือ 2042 เนี่ยไม่เคยชนะได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมานั่งพูดคุยกันว่าทำไมสาเหตุที่ Battlefield 2042 เนี่ยไม่เคยชนะภาคเก่าของตัวเองได้เลยครับก่อนจะไปดูนั้นอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนซื้อนะครับอย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS เพื่อรับส่วนลดถึง 3% ลดสูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับจัดหนักจัดเต็มถึง 40% กันเลยทีเดียวใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Battlefield 2042 นะครับกับ Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้มีประกาศในส่วนของการไม่อัปเดตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคือลอยแพแล้วนั่นเองครับก็คือจะไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆแล้วก็คือจะจบแค่ซีซั่นนี้เท่านั้นครับทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยก็ต่างกลับไปเล่นภาค V เอ๊ะหรือว่าเขาเล่นกันอยู่แล้วนะดูจากจำนวนคนได้เลยครับว่าแม้ว่าตอนนี้จำนวนคนทั้งสองภาคอาจจะไม่เยอะมากแต่เชื่อผมนะครับภาค V เนี่ยแทบจะไม่เคยต่ำกว่าภาค 2042 เลยนะครับอาจจะมีแค่บางช่วงครับที่ภาค 2042 เนี่ยอาจจะมีนำขึ้นมาบ้างพออัปเดต patch ใหม่พอเปิดให้เล่นฟรีก็จะมีคนหลุดมาเล่นกันเยอะครับแต่พอถึงระยะเวลาหนึ่งที่เกมมันคงที่แล้วภาค V ก็ยังเป็นภาคที่คนเล่นเยอะที่สุดสำหรับ Battlefield ตอนนี้ครับส่วนผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เล่นทั้ง2ภาคในเวลาใกล้เคียงกันนะแต่ถ้าเอาความ enjoy ของผมเนี่ยผมว่าภาค 2042 เนี่ยไม่ enjoy เท่า V ครับ 2042 เนี่ยเล่นไป270 กว่าชั่วโมงเนี่ยเดินไปแล้วประมาณ 50 ชั่วโมง <laughs> เพราะมันเป็นเกมที่เดินเยอะจริงๆนะครับการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเยอะมากยิ่งเราเล่นนานๆเนี่ยบอกเลยว่าเวลาเดินน่าจะประมาณ1ใน 5 ของเวลาเล่นนะครับมีใครเป็นไหมล่ะเราคอมเมนต์พูดคุยกันได้เรื่องนี้ส่วนภาค V ครับคุณจะ enjoy กับการเล่นมากๆนะผมเป็นหนึ่งคนที่เล่น map ไหนใน Battlefield V อ่ะคือสนุกทุก map ทุก map จะมีความเจ๋งของแต่ละ map นะครับจะมีเนินจะมีมุมเนินจะมี ตึกจะมีอาคารอะไรที่มันดูสนุกดูมันเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากนะครับซึ่งผมเป็นหนึ่งคนที่เล่น Battlefield V เนี่ยแล้วรู้สึกว่า enjoy ทุกครั้งที่เล่นนะครับ2042เนี่ยเบื่อตอนต้องวิ่งตอนวิ่งเนี่ยแหละฮะตอนยิงสนุกแหละตอนวิ่งนั้นเบื่อมากอ่ะพูดมาสักพักแล้วนะครับก็มาพูดถึงในส่วนของ 5 สิ่งที่แตกต่างกันที่ทำให้ Battlefield 2เนี่ยไม่เคยชนะภาค V เลยครับ อย่างที่ 1 ครับ ระบบคลาสครับ ตามที่ผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วครับ Battlefield 2042 เนี่ยใช้ระบบ Hero Shooter ก็คือเป็นตัวละครที่มี skill ของตัวเอง มีอุปกรณ์ของตัวเอง และมีหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการ heal ไม่ว่าจะเป็นการวางป้อมปืนไม่ว่าจะเป็นระเบิดติดตามอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป แต่แตกต่างกันกับ Battlefield V ครับที่มีระบบในส่วนของคลาสซึ่งบอกไว้ก่อนว่า 2042 เนี่ยก็มีคลาสเหมือนกันนะ แต่ว่าเพิ่งมา add ประมาณหลายซีซั่นอะถึงจะ add เข้ามาตอนแรกก็เป็นแบบระบบ Hero Shooter อยู่ทำไมระบบคลาสถึงเป็นสิ่งที่ดี และทำให้คนชอบเล่นมากกว่า เกริ่นสักนิดนึงครับ ระบบคลาสเนี่ยในเกม Battlefield เนี่ยมีมาตั้งแต่ภาคแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะ คือผมไม่สามารถพูดได้ถึงภาคเริ่มต้นภาคBattlefield แบบโอ้โหตั้งแต่สมัยที่ผมไม่เคยเล่นนะ ผมขอเอาภาคที่ผมเคยเล่นมาก่อนก็คือภาค 3 และภาค 4 นั่นเองก็จะมีระบบคลาสครับ ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีปืนเป็นของตัวเอง แม้ว่าภาค 3 ภาค 4 เนี่ยก็จะสามารถเล่นปืนอื่นๆได้ แต่ว่าจะมีแถวหนึ่งเป็นปืนของตัวเองเลยครับ และในภาค 5 นั้นก็ใช้ระบบแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป เช่น Assault ครับ คุณจะสามารถสู้ระยะกลางได้ คุณมีอุปกรณ์ทำลายรถถัง คุณมีระเบิดที่ค่อนข้างแรง แต่คุณก็จะมียาฮิวของตัวเองแค่ 1 อันเท่านั้น แถมกระสุนก็ไม่สามารถเติมได้ รวมไปถึงการต่อสู้ระยะใกล้และระยะไกลที่แพ้สาย sniper และแพ้สายหมอครับ แต่ถ้าไม่มีคุณยานพาหนะต่างๆ ก็ทำลายได้ยากแน่นอนสำหรับ Assault ครับคลาสที่ 2 ก็จะเป็นหมอนะ ซึ่งหมอในเกมนี้ก็ตามชื่อเนาะ ก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ ซึ่งจะชุบได้เร็วกว่าอาชีพอื่น อะไรแบบนี้ รวมถึงปืนก็จะเป็น SMG ที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะใกล้ คล่องตัว แต่ระยะไกลระยะกลางแพ้แน่นอน รวมไปถึงการทำลายที่ไม่สามารถทำลายพวกยานพาหนะได้ด้วยคร่าวๆแค่นี้แล้วกันครับ ก็เนี่ยโอ้โหเห็นไหมแค่นี้ก็ดูแบบมีความแตกต่างในแต่ละคลาสแล้วดูแบบเฮ้ยคลาสนี้ฉันอยากต้องเล่นคลาสนี้นะเว้ยเฮ้ยทีมขาดคลาสนี้หรือเปล่าลองเปลี่ยน feeling มาเล่นคลาสนี้กันบ้าง ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยโดยส่วนตัวที่ผมลองเล่นมา Battlefield V เนี่ยจะเล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับเล่นกันคนละแบบการต่อสู้ การวิ่งเข้าใส่การเข้าจุดการเข้าปะทะจะไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่เหมือน Battlefield 2ครับไม่ว่าคุณจะเล่นคลาสไหนนะฮะคุณก็ต้องวิ่งใส่หมด <laughs> แม้ว่าเขาจะเพิ่งมาปรับในส่วนของเรื่องคลาสแล้วแต่ว่าในช่วงเกมเริ่มมาแรกๆเนี่ยเล่นคลาสไหนก็ต้องวิ่งใส่หมดนะครับเพราะว่าปืนมันใช้ด้วยกันได้หมดฮะไม่ได้จำกัด อย่างที่ 2 แผนที่ครับ แผนที่ใน2042เนี่ยผมก็พูดไปแล้วเนาะว่าเป็นแผนที่ที่ทำออกมาได้ใหญ่ มากๆนะครับเป็นเกมเดิน simulator จริงๆ คือจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไม่มียานพาหนะ ไม่มีอะไรต่างๆที่มารับคุณไปได้อะบอกเลยว่าโอ้โหเดินกันจนเหนื่อยแต่เพราะว่า2042เนี่ยมันก็มีระบบเรียกพวกยานพาหนะลงมาจากฟ้าได้เนาะแต่มันก็มี cooldown มีอะไรแบบนี้ด้วยแต่ในภาค V นะครับก็โดยส่วนตัว map เนี่ยจะค่อนข้างถามว่ามันใหญ่ไหมมันก็ใหญ่นะแต่มันไม่ได้ใหญ่จนเกินเหตุที่แบบว่าโอ้โหวิ่งยังไงก็ไม่ถึงแล้วแต่ละ map เนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันไปครับบาง map มีเส้นทางยาวๆมีเนินสำหรับฝั่งป้องกันมีสิ่งกำบังสำหรับฝ่ายบุกอะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงหลายๆด่านในเกมเนี่ยก็จะมีอ้างอิงมาจากสมรภูมิจริงๆในยุคสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งผมก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์อะไรมากแต่ว่าผมก็เชื่อว่าแต่ละ map เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีทำมาได้สวยเลยนะครับและ map ก็ค่อนข้างมีความหลากหลายมากๆนะครับมีทุกสภาพอากาศเลยแม้ว่า2042ก็ค่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ผมว่าภาค V อ่ะสนุกสุดละจริงๆอย่างที่3ครับการแต่งปืนในภาค2042เนี่ย จริงๆอ่ะมันมีข้อดีอย่างนึงก็คือว่าคุณสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ปืนได้ตลอดเวลาใช่ไหมนั่นเป็นข้อดีของเขานะครับแต่ข้อเสียเนี่ยสำหรับผมนะคือหลายๆกระบอกอ่ะถ้าคุณเล่นจนปลดอุปกรณ์ของเขาหมดแล้วนะครับ1กระบอกเนี่ยคุณจะแต่งปืนแต่งกล้องแต่งในส่วนของ compress แต่งในส่วนของ grip จับเนี่ยไม่ต่างกันเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับทุกอุปกรณ์ในเกมนี้มันจะมี meta ของมันนะคือต่อให้คุณเก็บปืน Assault มา5กระบอกโอกาสที่คุณจะแต่งปืนคล้ายๆกันเนี่ยแทบจะเป็นไปได้แน่นอนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบเฮ้ยต้องใส่อันเนี้ยต้องใส่อันเนี้ยคุณต้องใส่ scope scope นี้เก่ง scope นี้ดี scope นี้มองง่ายกระสุนก็ต้องใส่เยอะไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเกมที่บังคับให้เล่นเลยนะตรงที่2คือระบบการแต่งปืนมันดูเหมือนหลากหลายจริงแหละแต่ว่าพอมาแต่งจริงมันก็แต่งคล้ายๆกันหมดทุกกระบอกนะครับ แต่ว่าในภาค V นะครับการแต่งปืนเนี่ยจะไม่เหมือนภาค2042เลยเรียกว่าไม่มีการแต่งปืนดีกว่าเรียกว่าเป็นการ up skill ของปืนอ่ะให้เข้าใจง่ายๆเนาะซึ่งปืนในเกมเนี่ยก็จะมีในส่วนของ skill ที่แบ่งเป็น2ส่วนนะฮะ ซ้ายกับขวา ซึ่งเราเนี่ยสามารถ up ลงมาได้นะครับตามใจเราเลยนะครับแล้วมันจะมีแบบจากขวาแล้วก็เอียงมาซ้ายแล้วไปขวาต่อหรือแบบขวาซ้ายลงลงอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถสลับกันได้แต่มันก็ไม่ได้สลับได้แบบขวาซ้ายขวาอะไรไม่ได้นะสมมุติว่าขวาแล้วมาอันที่2เนี่ยอันที่2ก็จะบังคับลงไปอันที่3นะครับแล้วก็จะไปอันที่4 4ก็จะเลือกอันลงไปข้างล่างหาเราหรือว่าจะไปขวาก็ได้อะไรแบบนี้ซึ่งรู้สึกตัวคิดว่ามันเป็นการ up skill ของปืนที่เจ๋งซึ่งเนี่ยปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็จะมี skill ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะก็เรียกว่าเป็นการ up เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของปืนกระบอกนั้นนะครับบางกระบอกเนี่ยคุณสามารถ up เพื่อให้เพิ่ม control ยิงนิ่งขึ้นแต่ว่าก็อาจจะ hip fire ไม่ดีแต่บางกระบอกเนี่ยแต่งเพื่อให้มันแบบ hip fire ดีขึ้นแบบเดินไม่ต้องเล็งเดินไล่ยิงอะไรอย่างเงี้ยได้เลยมันก็เป็นตัวเลือกของผู้เล่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเล่นไม่ค่อยเหมือนกันแน่นอนนะฮะอัพแบบไหนสไตล์ gameplay ก็เป็นไปแบบนั้นเลยครับทำให้ปืนเนี่ยมันมีการแต่งที่หลากหลายมากสำหรับภาค V ในส่วนของ scope ในเกมนี้ก็หลักจะเป็นการปรับ scope นะซึ่ง scope ก็ไม่ค่อยเยอะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับยิงให้โดนก็พอผมว่าอยู่ที่ skill ปืนมากกว่าอย่างที่4ครับระบบยานพาหนะคือถ้าพูดก่อนนะครับ Battlefield 2042 มียานพาหนะเยอะไหมก็เยอะแหละนะครับเยอะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเกมก็ค่อยอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะฮะแต่อย่างในภาค V เนี่ยยานพาหนะก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่า มีหลากหลายมีหลายรูปแบบด้วยความที่มันอิงมาจากสงครามโลกอะเนาะมันก็จะมีเครื่องบินหลายๆรูปแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินต่อสู้เครื่องบินแบบระดับแบบทำได้ทั้งสองอย่างแต่ก็จะไม่โหดสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันคือความหลากหลายของการเล่นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าคนที่เล่น Battlefield V เนี่ยมันจะมีความสนุกกับการเล่นยานพาหนะด้วยนะครับแม้ว่าใน2042เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็โดยส่วนตัวเท่าที่ผมเห็น feedback อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะชอบภาค V มากกว่าโดยเฉพาะภาค V เนี่ยรถถังก็จะเป็นตาม map ด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็นตามฝั่งอะไรแบบนี้มันก็ดูเป็นอะไรที่แบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจ เพราะ2042เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนเล่น map ไหนคุณก็จะเจอยานพาหนะเดิมๆฮะแต่สำหรับผมไม่ค่อยขับยานพาหนะอยู่แล้วครับโดยเฉพาะเครื่องบินฮะบอกเลยว่าขับไปนี่คือเอาไปทิ้ง <laughs> ใครที่ดูผมน่าจะรู้ดีแม่ระดับการขับเครื่องบินผมนี่บอกเลยว่าเป็นศูนย์และอย่างที่5ครับเป็นระบบที่ผมชอบมากในภาค V ระบบหัวหน้า squad นั่นเองครับในภาค 2042 ระบบนี้ตัดออกไปได้เลยไม่มีครับคือถามว่ามันมีไหมมันมีแหละมันแค่แบบเป็นหัวหน้าของ squad ที่สามารถ บอกตำแหน่งหรือว่าติ๊กจุดให้ทีมเราเนี่ยไปยึดตรงนั้นหรือว่าไปป้องกันตรงจุดนั้นครับแต่ในภาค V เนี่ยก็จะเป็นระบบคล้ายๆกันแหละแต่ว่าการทำ Objective การ kill การทำนู่นทำนี่เนี่ยการ heal การยิงการโยนกระสุน resupply ต่างๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่มแต้มให้ซึ่งแต้มเนี่ยหัวหน้า squad นะครับสามารถเอาแต้มไปแลกพวก Air Support ไม่ว่าจะเป็น Artillery ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเหมือนอะไรนะ missile ลงมาอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นความเจ๋งความสนุกที่ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่เล่น Battlefield V แล้วคุณเป็นหัวหน้า squad อะ เนี่ยคือความสนุกของคุณเลยนะ เพราะการเรียกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทำให้เกมมันพลิกได้จากที่แบบคุณกำลังจะแพ้เนี่ยพอคุณเรียก support มาเนี่ยโอกาสชนะของคุณเนี่ยก็สามารถพลิกกลับมาได้เลยนะครับการเรียกควันการเรียก support เป็นกระสุนเติมกระสุนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ผมว่าเจ๋ง แล้วผมคิดว่าในภาคหน้าเนี่ยระบบนี้ควรจะมีด้วยซ้ำ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมออกในภาคนี้เพราะผมคิดว่าออกในภาคนี้แหละเพราะว่า2042ถ้าเกิดมันมีอะไรพวกนี้น่าจะ OP มากๆเพราะตัวละครมันก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วเนาะอ่ะคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับระบบที่ผมคิดว่าในภาค2042เนี่ยไม่เคยชนะภาค V ได้เลยนะครับจริงๆมันอาจจะยังมีอีกหลายระบบหรือว่าอีกหลายกิมมิคหรือเหตุผลที่ภาค V อ่ะดีกว่าภาค2042ครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้แล้วกันนะฮะก็ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ยังเล่น Battlefield อยู่นะครับแม้ว่าภาคไหนที่ออกมามันอาจจะไม่ถูกใจผู้เล่นหลายๆคนแต่ผมก็ยังเป็นแฟน Battlefield ที่ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ ถ้าไม่เหนียวแน่นจริงผมไม่เล่น Battlefield 2 ไปเกือบ300ชั่วโมงหรอกครับบางคนนี่โหลดมา5ชั่วโมงเลิกแล้วมั้ง <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็เรียกว่าวันนี้มานั่งพูดคุยเหตุผลต่างๆเนาะที่แบบว่า 2042 ไม่เคยชนะภาค V สักทีซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ผมได้สัมผัสมาด้วยตัวเองนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์กันซึ่งถ้าใครมีเหตุผลอื่นๆมาก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคนผมจะรอ Battlefield ที่ดีกว่านี้กลับมาครับผมจะรอเกมนี้ comeback ครับทุกคนสวัสดีครับ